เอาไฟ
อะไรหือ
ถ้าตีกันนะ
อะไร
ถ้าทำร้ายกันนะ
อะไร
แม่จะตีทั้งสองเลย
ฮะ อะไรหือ อะไร ฮะ อะไร ให้พี่ทำอะไรหือ อะไรฮะ พี่ตก
เต่า
อะไร
เต่า
เต่า ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นตุ๊กตาอะไรทั้งนั้น ไป ไปนอนข้างล่าง ไปนอนข้างล่าง ถ้าไม่นอนนะพี่ตีนะ ไปนอนข้างล่าง ไปนอน
ไม่
ไปนอนข้างล่าง
ไม่
ไปนอน เดี๋ยวนี้ พี่ไปนอนข้างล่างนะ
มีเงินด้วย
ไม่ต้องไป ไม่ต้องมานี่เลย หนูอยู่ข้างบน แยกย้าย
อาจารย์